วันที่ ยี่สิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ช่อง เจ็ด เอช ดี จัดงาน EXCLUSIVE PRESS INTERVIEW เล่ห์มยุรา ผลิตโดย สกาย เอ็นเทอร์เทนเมนต์ ณ อาคาร เจ็ด ช่อง เจ็ด เอช ดี เชิญสื่อมวลชนร่วมสัมภาษณ์พูดคุยทุกเรื่องราวกับผู้ผลิตและทัพนักแสดงถึงการทำงาน ทั้งเบื้องหน้าเบื้องหลังความสนุกเข้มข้น บรรยากาศภายในงานอบอุ่นไปด้วยพี่น้องสื่อมวลชนที่มากันอย่างพร้อมเพรียงโดยนิวหนวดธนิศแก้วนาครับหน้าที่พิธีกรเริ่มเปิดเวทีด้วยการเชิญผู้จัดละคร คุณอีฟอพุทธิดาศิรฉายาขึ้นพูดคุยเกี่ยวกับการทำงานจากนั้นถึงเวลาเปิดตัวสองนางเอกสาวฮาน่าลีวิสและแอนนากอลึคอที่ในละครต้องเชือดเฉือนกันแบบไม่ยั้งฟาดฟันกันอย่างหนักหน่วงร่วมด้วยทัพนักแสดงเมฆจุติจำเริญเกตประทีปคณะริญญารัตน์วัชรโรจน์สิริแอนดรูกรเศรษฐ์และเปิ้ลภารดีวงศ์สวัสดิ์โดยแต่ละคนต่างเล่าถึงการทำงานอย่างออกอรรถรส โดยเฉพาะเมื่อทุกคนได้เวลาเอาคืนพระเอกหนุ่ม บูมกิตก้องขำกฤษที่วันนี้ไม่สามารถมาร่วมงานได้ เนื่องจากอยู่ต่างประเทศเลยโดนเมาส์ไปตามระเบียบเรียกว่ากองนี้ทำงานกันด้วยความสุข และต่างร่วมกันชวนแฟนละครติดตามชม เชื่อว่าละครเรื่องนี้แซ่บโดนใจแฟนๆแน่นอน เตรียมตัวรับแรงกระแทกจากความสนุกสุดเข้มข้นของละคร เล่ห์มยุรา ออกอากาศทุกวันพุธพฤหัสบดีเวลา ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาที เริ่มตอนแรกวันพุธที่วันที่ ยี่สิบ พฤศจิกายนนี้ชมสดทางช่อง เจ็ด เอช ดี กด สามสิบห้า และรับชมย้อนหลังเวลา ยี่สิบสองนาฬิกาสามสิบนาที บนแอป iQIYI iQIYI และเว็บ อี ดอท คอม ที่เดียวเท่านั้น ติดตามข่าวสารความเคลื่อนไหวต่างๆได้ทางช่อง เจ็ด เอช ดี ดูทีวีกด สามสิบห้า สดออนไลน์ บัคบู ดอท ทีวี และช่องทางออนไลน์ ซี เอช เจ็ด เอช ดี Facebook ไอ จี TikTok X YouTube และ ซี เอช เจ็ด เอช ดี Drama Society Facebook ไอ จี TikTok และเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท ซี เอช เจ็ด ดอท คอม
ครับ ครับตัวธินกรนะครับผมคร่าวๆนะครับเป็นคนที่ศรัทธาเรื่องความรักครับหลายซีนนะครับอาจจะดู ทำแบบนี้ทำไมหรือคนดูอาจจะขัดใจนะครับแต่ที่จริงแล้วเนี่ยกรมีเหตุผลของกรนั่นก็คือ เหตุผลบวกลบอลิสเท่ากับอลิสครับทุกอย่างมีแต่คำว่าอลิสอย่างเดียวเลยครับผม ใช่ครับ คือเขาทำและทุ่มเททุกอย่างเพื่ออลิสจริงๆ ตัวกรเนี่ยเป็นทนาย เพราะฉะนั้นจะรู้กฎหมายรู้ผิดชอบชั่วดีดี แต่ถ้าเมื่อเทียบกับคำที่อลิสขอ ก็ spoil หน่อยๆว่าอาจจะเลือกทำเพื่ออลิสมากกว่าความถูกผิดครับ ใช่ครับผม รักเดียวใจเดียวเลยครับผม เหมือนชีวิตจริงเลยครับ เป็นคนรักเดียวใจเดียวครับ คือพอได้ได้ได้รับนะครับว่าเป็นบททนายเนี่ย ผมเคยตอนมหาลัยเนี่ยผมจำได้ว่าเคยเรียนข้อกฎหมายอยู่ แล้วรู้เลยว่าข้อกฎหมายแต่ละคำเนี่ยยาวยากและต้องจำให้เป๊ะมาก ผมก็มีการปรึกษากับเพื่อนที่เป็นทนายก่อนครับว่าข้อกฎหมายต่างๆมันเป็นยังไง การเป็นทนายต้องวางตัวยังไงมีอะไรยังไงบ้างก่อนมาเล่นครับผมก็พยายามทำการบ้านให้ดีที่สุดครับ แล้วก็ในเรื่องที่จริงเป็นทนายใช่ไหมครับ แต่ช่วงนั้นพอดีมีมีการแข่งขันอ่าอ๋อผมแข่งขันจบไปแล้ว แล้วผู้กำกับได้รับทราบว่าผมเป็นหนึ่งใน MasterChef ก็เลยมีการเพิ่มบทในการทำอาหารมามากขึ้นครับ ตอนหลังๆก็เลยอาจจะทนายอาจจะลดลง แล้วก็กลายเป็นเชฟที่เป็นทนายได้ประมาณนั้นครับผม
แต่แม้ว่าในกองนี่ก็พี่เมฆก็เอาขนมเอาอาหารไปแบบว่าให้ทุกคนช่วย test ใช่ไหม
ใช่ครับ เราเรามีการทำขนมขึ้นมาครับผมแล้วก็อยากให้ทุกคนได้ได้ลองชิมครับว่าว่ามี feedback ยังไงอร่อยไหมเราควรลดลดเพิ่มอะไรบ้างครับ ก็อยากปรับปรุงฝีมือขึ้นไปเรื่อยๆครับ
มันมันมันไม่ใช่ว่าต้องเป็นทนายที่เป็นเชฟได้เหรอคะ
อ่าอันนั้นตอนแรกครับ แต่ตอนหลังๆบางทีมันสลับกันครับผม เป็นเชฟที่เป็นทนายได้ครับ ใช่ครับ
ว่าแต่ให้สาวๆในกองชิมแล้วสาวนอกกองมีได้ชิมบ้างไหมคะ
สาวๆนอกกองก็ก็มีนะครับ มีทั้งเพื่อนมีหลายๆคนที่แบบทักมามากเลยครับ แล้วก็ทุกวันนะครับผมขอขายของเลยครับผมทุกวันนี้นะครับผมไลฟ์ทำอาหารใน TikTok นะครับผมอ่าสามทุ่มถึงสี่ทุ่มทุกวันเลยครับผมก็ดีใจครับเริ่มมีคนเห็นมากขึ้นครับ แล้วก็มีแต่คนบอกว่าอยากชิมฝีมือจากแบบตัวผมนะครับที่ได้ทำขึ้นมา เร็วๆนี้นะครับผมเลยตั้งใจว่าอยากจะทำ product อาหารขึ้นมาสักอย่างหนึ่งที่สามารถส่งให้ทุกคนได้ลองชิมได้ง่าย ๆ ครับ ไลฟ์ทุกวันเลยครับ ทุกวันจริงๆครับผม
ช่องช่องไหนคะพี่เมฆช่องไหน
ช่องจุติเมฆครับ J U T I M E K underscore J มั้งครับ เพราะว่าชื่อผมเต็มๆเนี่ยมีคนอื่นเอาไปใช้แล้วเรียบร้อยครับ เป็นรูปผมด้วย
แล้วถ้าพวกเราเข้าไปพวกเราจะได้อาหารฟรีส่งถึงบ้านไหมคะ
อะอะไรนะครับ
ถ้าพวกเราเข้าไปดูอะค่ะได้อาหารฟรีส่งถึงบ้านไหมคะ
ครับ ถ้าผมทำช่องทางได้เรียบร้อยเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมส่งให้ครับ เดี๋ยวเราจะมีอ่า gift code ส่งให้ทุกท่านนะครับผม นั่นแหละครับที่ผมตั้งใจผมจะกดตะกร้านะครับ แล้วก็มันทำ gift code ได้ใช่ไหมครับ ถ้าทำได้เดี๋ยวผมทำ gift code ขึ้นมาให้เลยครับผมอยากให้ชิมจริง
เวลามาถ่ายละครก่อน
ๆ ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเป็นคนไลฟ์ทำอาหาร TikTok ที่ถ่ายละครได้นิดหน่อยครับ เราสามารถพลิกแพลงได้ตลอดเวลานะครับ
จะว่าไปเมื่อกี้เห็นเมฆบอกว่าชื่อของเมฆจริงๆพอมีคนเอารูปของเมฆและชื่อเมฆไปใช้ใน TikTok แล้วตกใจไหมอ้าวอยู่ๆมี
ครับ ครับ
account ที่เป็นชื่อเราแต่ไม่ใช่เรา
อ่าเอาจริงๆก็ไม่ตกใจครับ แต่ผมพยายามส่งไปบอกเขาแล้วว่าอ่าขอใช้ได้ไหมครับ ทุกวันนี้เขายังคงไม่ตอบครับผม
แล้วเขาเคลื่อนไหวไหม
ไม่เคลื่อนไหวเลยครับผมเหมือนเขาแบบเอารูปผมทิ้งไว้เป็นแบบอ่ากึ่งสุสานทิ้งไว้เรียบร้อยแล้วครับ ประมาณนั้น
ปิด account ไปแล้ว ออกจาก account ไปแล้ว
ครับน่าจะประมาณนั้น
ตอนนี้คือจริงจังเรื่องทำอาหารเลยเหรอคะ
เรียกว่าเป็นอีกสิ่งหนึ่งที่ที่รักแล้วกันครับผมพอค้นพบปุ๊บก็เกิดความรักกับกับการทำอาหารเลยครับรู้สึกว่าทุกครั้งที่ทำอาหารเนี่ยมันมีความสนุกครับอาหารก็จะเป็นอย่างหนึ่งขนมก็จะเป็นอย่างหนึ่งความละเอียดความประณีตก็จะแตกต่างกันแต่สิ่งที่ผมรู้สึกว่าแบบผมผม happy ที่สุดก็คือทำออกมาแล้ว อ่ะตอนนี้นะครับผมได้รสชาติที่ผมชอบแล้วผมก็ได้ปริมาณที่ผมสามารถกินแล้วแบบ happy ได้ครับแล้วเวลาเพื่อนๆมาหรือว่าลองทำให้หลายๆคนได้ลองทานเนี่ย เขาก็รู้สึกแบบอร่อยเขา enjoy กับบางทีที่เราทำเราไม่ได้ทำแบบแค่แบบผัดกระทะแล้วยกมาเสิร์ฟบางทีแบบเราให้เพื่อนมานั่งที่โต๊ะที่บ้านเรามีการทำเหมือน fine dining ทำแบบทุกอย่างอิซากายงอิซากายะทำให้เพื่อนกินเลยมีการเอาทอส burn ไฟลุกผ่านหัวเพื่อนทุกอย่างเพื่อนสนุกครับแค่นั้นผม happy แล้วครับ ครับ เอาหมายถึงว่าเป็นคอร์สเหรอครับผมที่เพื่อนเข้ามากิน ทำทั้งหมด ที่ทำมาทั้งหมดก็ก็ผมเปลี่ยนทุกวันเลยครับพยายามเปลี่ยนไปเรื่อยๆครับผม
ไม่ไม่ทำส่วนใหญ่เป็นอาหารสัญชาติอะไร
ผมผมจะเอาหลายๆอย่างมา mix กันครับจะพยายามใช่ครับเป็นฟิวชั่นกันเป็นแบบอย่างเช่นผม วันหนึ่งผมมีปลาร้า นะครับมีเขาเรียกอะไรนะโต๊ะตำของบ้านเราตำบักฮุ้ง ผมก็ทำเป็นพาสต้าซอสตำบักฮุ้ง ครับผมให้มันดูมีอะไรที่แบบมากขึ้นที่แบบไม่ใช่แบบ ไทยก็ไทยไปเลยหรือว่าฝรั่งก็ฝรั่งไปเลยผมสามารถเอาทุกอย่างมา mix กันได้หรืออาหารญี่ปุ่นผมก็พยายามลองเอามา mix กันแบบหลากหลายครับ
อันนี้คิดถึงขั้นเปิดร้านไหมคะ
เคยคิดถึงขั้นเปิดร้านครับผมแต่ว่าเดี๋ยวคงต้องถ่ายละครเก็บเงินในการเปิดร้านก่อนนะครับอ่าหรือไม่ก็อาจจะเดี๋ยวขายของเปิดร้านก่อนนะครับผมก็ฝากทุกคนช่วยสนับสนุนด้วยนะครับจะได้มีตังค์เปิดร้านอาหารสักครั้งหนึ่งแล้วทุกคนจะได้มาลองชิมและดูลีลาในการทำอาหารของผมครับ
ถ้าไม่ไม่ได้ไปออก MasterChef พวกเราจะรู้ไหมว่าเมฆมี skill ในการทำอาหาร
ถ้าผมไม่ได้ไปออก MasterChef นะครับผมเองก็ยังไม่รู้ตัวเองเลยครับว่าผมมีอ่า skill ในการทำอาหารนะครับผมไม่รู้ว่าพูดได้หรือเปล่านะครับก่อนไปออกนะครับผมเรียนทำอาหารแค่สิบวันก่อนไปออกจริงครับจริงจังมากนี่คือเรื่องจริง พูดไม่ได้เอาพูดไม่ได้ <laughs> แต่พูดไปแล้ว
คือคือชอบแต่ว่าไม่ได้ไม่ได้เก่งขนาดนั้นใช่ไหม
เมื่อก่อนแค่ทำเป็นแค่แบบ sear เนื้อ sear แบบสเต็กต่างๆทานครับผมแต่พอได้ได้ได้ทำการฝึกปรือก่อนไปออกรายการรอบแรกผมสารภาพเลยผมแค่รู้สึกว่าขอไม่ตกคนแรกครับแต่พอเข้ารอบสองปุ๊บเอ้ยเราอยากไปรอบสามเราเริ่มกระเฮี้ยนกระหือรือเราอยากเข้าไปเรื่อยๆครับก็หลังจาก วันนี้หยุดไม่ได้แล้วครับ ไม่ได้ครับผมหยุดใช้ไฟไม่ได้เลยผมชอบมากแต่ใน TikTok ใช้ไม่ได้นะครับผมก็เห็นไฟปุ๊บโดนบล็อกเลยครับ
ว่าไปเริ่มมาเป็นเชฟนี่แผลนี่โดนมีดบ่งมีดบาด มีบ้างไหม
มีมีบาดไม่ค่อยมีครับมีแต่โดนมันเสียบเข้าไปบางทีเราเราแบบซึบครับแบบซึบใช่ครับผมอุ้ย ครับแล้วก็สิ่งที่คู่กับผมเลยครับที่ทุกคนนี้เห็นในไลฟ์เลยนะครับน้ำมันผมชอบต่อสู้กับน้ำมันครับ ทุกอย่างกระเด็นตลอดเวลาผมอาจจะกรีดร้องครับผมใคร
กังวลบ้างไหมในความเป็นนักแสดงกับเวลาน้ำมงน้ำมันกระเด็นโด โดนหน้าโดนเลย
อ๋อเราเราห่วงหน้าไว้อย่างเดียวเลยครับเราเอาแต่มือเราปล่อยเละไปเลยครับผมเราแบบ
แต่ไม่ติด
ไม่ติดครับผมแต่น้ำมันติดมือครับ
แล้วแล้วลำบากกับเรื่องมีดไหมพอไลฟ์สดใน TikTok มันมีปัญหาเรื่องการ
ใช่ครับมีปัญหาเรื่องมีดครับเพราะฉะนั้นเราต้องหั่นทุกอย่างให้เสร็จสรรพก่อนครับแล้วเราค่อยเอามาทำบางทีก็มีปัญหากับส้อมครับส้อมก็ห้ามใช้ไปเลยไม่ได้ครับ ใช่หลังๆเริ่มมีปัญหากับตะเกียบแล้วด้วยครับผม อีกนิดนึงเราอาจจะอ่า มีการพลิกแพลงใช้มือเปิบอ่า ข้าวเราตักโกยๆจุ่มจุ่มน้ำ อร่อยครับข้าวคำกับคำครับ ในการไลฟ์ TikTok นะครับรู้สึกดีใจครับผม feedback ดีขึ้นเรื่อยๆครับคือจากตอนแรกมันจะมีตามลีกนะครับเหมือน rank นะครับผมก็มีการ up rank ขึ้นเรื่อยๆแล้วก็มีฐานคนดูเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆครับและตอนนี้เขาเรียกว่าไงเป็นเขาใช้คำว่ากรุ๊ปบ้านเขียว ครับก็คือกรุ๊ปไลน์
ได้ได้ของขวัญเยอะไหม
ได้ของขวัญเรื่อยๆเหมือนกันครับผมบางวันแล้วแต่วันครับในการไลฟ์ TikTok ครับ
เขาก็ส่งมอบชาบูให้ตลอด
ใช่ครับมีหม้อชาบูที่ผมได้บ่อยสุดแล้วผมชอบมากเลยคือปลาวาฬครับ
เออรถสปอร์ตประมาณ
ใช่ครับผมได้ปลาวาฬได้แมงกะพรุนได้อะไรตรงนี้อะไรบ้างครับรอ Universe อยู่นะครับ
โอเคขอบคุณ
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณ